ให้ผมต้องดักว่ะ เฮ้ยโห สวัสดีผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเกมที่เรารอคอยของ Last Winter อีกเกมหนึ่งชื่อเกมว่าคนเจ๋งจากหิมพานต์นะครับก็จะเป็นเกมแนว FPS ที่เราจะต้องไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ในเรื่องนี้นะไป โหลดเกมอยู่ใจเย็นๆเอ้ยเสียงมา เอ้ยนี่มันดูมเลยนี่หว่า ได้รับกุญแจ เอ้ย
สวัสดี
นี่มัน
ผมได้ยินมาว่าคุณคือคนเจ๋งจากป่าหิมพานต์
เสียงของ
ผมมีเรื่องอยากขอร้อง
ท่านแมงงอดอานี่นะ
ตอนนี้ชายที่ชื่อว่าจอห์นสีน่าได้เหิมเกริมเกินเหตุอันควร
มันได้เหิมเกริมกันเหรอ
เขาได้ครอบครองมณีสีฟ้าที่มีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรง
อ่ะฮะ
คุณต้องไปหยุดเขา เพราะฟ้านั้นส่งมาให้คุณล้างบางคนเลว
ฟ้าส่งมาให้ผม
ไป
ฟ้าผมส่งให้ผมมาล้างบางคนเลวแล้วครับผมเป็นหิมพานต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับก็ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ WASD นะเดินนะครับผมแล้วก็มีก้มนะครับกดชิปนะ reload กด R นะครับผมอันนี้ก็วิธีง่ายๆนะครับเปิด map ได้ด้วยโอ้ยมี map ด้วยโอ้ย map ใช้ได้เนี่ยเอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย โอเคครับผมอันนี้คือคล้ายๆกับ Doom นะอุ้ยปล่อยทีวีแตกด้วยว่ะเฮ้ย ชุบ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  โอเคมีแบบว่าตู้เย็นมันเบอร์6ไว้นะครับผมนะ ไป โอ้ย บรรยากาศ อุ้ยต่อยแตกด้วยเหรอ ฟอลโอเคเอ้ยโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย อันนี้เป็น map นะครับผม map ก็จะมีตัวเขียวๆบอกนะว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเดินไปเรื่อย เอ้ยเจอใครวะ เอ้ยเจอเด็กเปรตเจอเด็กเปรต อาคี คมแฝก <laughs> ยินดีต้อนรับสู่หิมพานต์เดี๋ยวเราเดินตรงไปหน่อยดีกว่าจะเจออะไรไหม ทางตันนะครับไม่เป็นไร ต้องไปทางป่าหิมพานต์ครับแบบนี้นะ โอ้เจออาคีสาแสงไปเลื่อนลดไป 10% เลยนะครับผมนะ เราเดินไปต่อแป๊บหนึ่ง มาอีกแล้วเหรอ อาคีสาแสง มาอีกแล้วเหรอ โอ้โหเยอะจังวะ
อรุณเบิกฟ้า
อรุณเบิกฟ้า
โอ้ย
เอ้ยอย่า ไอ้คมแฝก เอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยใครมันขาดเสลดอะไรมาวะ โอ้โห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  เฮ้ยมันยิงปืนใส่อ่ะ อ้าวตายเลย แตกเลยอะไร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 โอ้ยมา ตอนรีบเข้าไปหยิบปืนครับผมหยิบปืนหยิบปืนหยิบปืน
อรุณเบิกฟ้านกกา
ปืนพก
ปืนพก
มา กระสุน เออ เด็กแรป เด็กแรปก็โดน ผมแฟ โอ้ย โอ้ย ไอ แต่ละตัวโอ้โหเด็กแว้น อย่านะ แตก มากระสุน
กระสุน
กระสุนกระสุน
กระสุน
โอเคเราต้องหายาก่อน เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งเปล่ามา เอ้ยอยู่โอ้ยเฮ้ยโหแม่งมาจากไหนวะ
กระสุน
เดี๋ยว ฝั่งนี้เปล่า โอ้ยโอ้ยเอือ โอ้คงแฝกเยอะเฮ้ยนี่ ใครมันยิงวะไอตัวเขียวเหรอ ไอตัวเขียวจากไอดีกีแมนปะเนี่ย ไอตัวเขียวปืนคู่ปะ มา ได้ไงไอพี่แว่นนั่นโอ้โหจำได้
กระสุน
เออยาไอโคมแฝก อาคีสะแสงเหรอมึง <laughs> กระสุน
กระสุน
คุณได้รับกุญแจเขียวนะครับ
ได้รับกุญแจ
โอ้แต่เลือดไม่มีเลยวะมันไม่มีเลือดให้เหลือเกมเนี้ย มีป่าวะเนี่ย อีหยังวะ มีปะ เคลียร์ body เฮ้ยมีประตูสีน้ำเงินนั่นไงต้องไปสู้กับจอห์นสีหน้า โอเคโหเอฟเฟกต์น้ำสุดฮานะครับตรงนี้ก็โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว
กระสุน
พี่แว่นดำ มึงเป็นใครวะ มา
กระสุนกระสุน
โอ้ยได้พยาเพิ่มเลือดแล้วโอเคแจ๋ว โอ้ยโอ้โหโอ้โหเจอ กระสุน
กระสุน
โอ้ยโอ้ยเจอเสียงเพื่อนแล้วแจ๋ว
กระสุน
ได้ปืนกล
ได้รับกุญแจ
ปืนกลมือ
ปืนกลมือ
เออแจ๋วจะอุ้ยมันลอยๆวะ ไป ต่อไปต่อศัตรูเพียบเลยนะครับตอนนี้ แต่กุญแจเราครบเนี่ยแล้วนี่หว่าใช่ไหม กุญแจเราครบแล้วครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวไป ในป่าในดงมันจะมีปืนเลยไหมเดี๋ยวผมเข้าไปดูดิ นี่เราเดินไปสำรวจไม่ครบเลยครับเนี่ยมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่นู่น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 เดี๋ยวไม่ได้ไปเลย เฮ้ยใครยิงวะ มา แอบไม่เนียนนะจ๊ะเอ้ยมีตัวแอบอยู่ มีพี่เบิ้มตัวใหญ่อยู่นะครับกระสุน
กระสุน
อยู่ไหนเนี่ย ยังไงปืนลูกซอง ลูกซองศักดิ์สิทธิ์ ได้เลยนะการเคลื่อนที่นะครับได้ประตูมาแจ๋วกำลังโหลดใจเย็นนะครับ มี save ไหมเนี่ยเกมเนี้ย โอ้ย มา
กระสุน
ใครวะ
กระสุน
มา
กระสุน
เอ้ยคมแฝกคมแฝกอย่า ไอพี่เด็กแว้นมาเอ้ยโอ้โหมาเพื่อชนจริงๆมันมาเพื่อชนจริงๆแน่ๆ <laughs> นะ ไม่แน่ระเบิดไปซะ <laughs> มาเด็กแว้นก็มีว่ะแมปดูแมปก่อนนี่เข้ามาในเมืองแล้ว กูเป็นนี่เลยมา
มึงเป็นใครวะ
เข้ามาสิพี่
กระสุน
กระสุน เฮ้ยมึงเจ๋งเหรอ อันนี้ปั๊มอะไรปั๊ม BTT โอเคสวย
กระสุนกระสุนกระสุน
กระสุนกระสุน
กระสุน
มีเซเว่นปะ มี55ร้านสะดวกซื้อนะครับร้านสะดวกซื้อเปิดได้ปะ แล้วก็พี่คนเดิมครับพี่คนนี้เขาก็ขายของนะ ขายปะไม่ได้ขายวะปีนี้ เป็น NPC เฉยๆโอ้ยมีหนมไม่กิน มียำยำช้างน้อยครับช้างน้อยให้เรากินนะตรงนี้ โอเคแล้วก็มีอะไรครับเนี่ย <laughs> มีเป๊ปซี่นะครับตรงนี้แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อที่มันจะเดินตามทิศทางที่เราไปนะครับเพื่อประหยัดแอนิเมชันนะครับดีมาก <laughs> ผมชอบเลยนะครับ โอเคมีห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายด้วยครับผมตรงนี้เข้าห้องน้ำหญิงก่อนเลย อุ้ยไม่เจอใคร ไม่เจอใคร ไม่เจอใคร แล้วเสียง sound effect ของคุณแมงงอดนาอาแน่นอน <laughs> นะครับไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอนวอกวอก ปลดทุกข์ได้ไหมเนี่ยปลดทุกข์ไม่ได้ ใครแอบอยู่ โอ้ยเจอแล้ว
ได้รับ
เก็บไอ้ของข้างบนนี้นะ ไอ้ตรงฝั่งบ้านนี้มาอีกละ ผมรู้แล้วไอ้เกมนี้ต้องค่อยๆเดินเว้ย ถ้าเราเดินเร็วไม่ตายตายก่อนนะแตกก่อนเลย ตรงนี้มีแน่ มาแจ๋ว มันมีอยู่แล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย สวย
กระสุน
มาสิ
กระสุนกระสุนล็อก
ล็อก ประตูล็อก ล็อกแบบล็อก <laughs> ล็อกคือ ประตูปิดในฝั่งนี้ครับ มันมีบ้านไม้อยู่ตรงนี้นะครับมีบ้านไม้อยู่ตรงนี้ล็อตไป
ให้มึงเจ๋งเหรอ
สวย ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป โอเคถอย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  ให้อารมณ์คล้ายๆกับ Doom อยู่เหมือนกัน Doom กาย
กระสุน
อันนี้เป็นพี่หิมพานต์กายนะครับ
กระสุน
โอเคนี่ยิง5นัด อันนี้2นัดปะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเลือดรถ
กระสุนกระสุนกระสุน
โอเคแล้วนี่วิ่งอ้อมมาเจอฝั่งนี้นะครับต้องไปหาไอ้ กูจะยิงมึง อยู่ไหน
กระสุน
เกือบแล้ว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 แต่เมาส์วันนี้มันลอยๆไงไม่รู้นะครับ <laughs> เมาส์มันลอยๆแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปฝั่งนี้ แล้วมันจะเจอเฮ้ยมึงเป็นใครวะ4ตัว ใช่ไหม
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
4ตัว
มึงเป็นใครวะ เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
สวย
กระสุนกระสุนกระสุน
ควบ
ได้รับกุญแจ
คุณได้รับกุญแจ ได้กินยาแล้ว save ก่อน save ก่อน save 5ไป go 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 ตอนนี้เราจะไปประตูสีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วเราเข้าไปสีเขียวแล้วนะครับ บรรยากาศก็ชานเมืองทั่วไป เอาวนกลับมาทางเดิมทำไม เลี้ยวมานี่
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
อรุณเบิกฟ้าเหรอเมื่อกี้เราพลาดไปนะ มารอบนี้ไม่พลาดแล้วเว้ย
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
มาสิมาสิมาสิ
กระสุน
จังหวะนี้ไม่พลาดแล้วครับมีมาไหม โอเคหมดแล้วโอ้มา3ตัว สวยครับ มีไหม โอเคครับรถเร็วก็อย่างนี้แหละต้องเจอ
แต่ไม่รอด
<laughs> แกไม่รอดแน่เอื้อผมตาย
กระสุน ได้รับกุญแจ
แจ๋ว save ก่อนเลย คุณได้รับกุญแจ วบ ประตูสีน้ำเงินครับผมไปต่อ มันต้องไปทางด่วนอีกแล้วนะครับกำลังโหลดใจเย็น เอ้ย โอ้โห เพียบเลย เอ้ย เริ่มยาก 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 รถนิสสัน รถนิสสัน โอ้โห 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 โอ้ยอรุณเบิกฟ้าก็มา โอ้ย ผมตาย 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 โอเค เข้าไป เข้าไป ค่อยไป ค่อยไป ค่อยไปครับ ค่อยไป โอเค
กระสุน
หลบนี้ได้ หลบนี้ได้ กระสุน หลบได้ หลบได้ โอเค ลุงเชง ลุงเชงครับ โอ้โห ลุงเชงมาขายในที่ที่ว้าวุ่นมากนะครับ ตรงนี้ โอเค คมแฝก
กระสุน
โอเค สวย กลับมาแล้วครับ ผมนึกว่าบั๊ก หวานชื่นใจอะไรสักอย่าง ตึ๊ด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  ไส้กรอกลุงเชกุลุงเองนะครับ ลุงเองขายไส้กรอก แต่ว่าลุงเองไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้เหมือนกับว่าเรากำลังจะเจอกับเหตุการณ์ที่แบบว่าจะมีทหารเข้ามาขัดขวางเราด้วยนะครับ Special Force นะ
กระสุน
ไม่รู้น่าจะเป็นแก๊งเดียวกับสมิงลูกลิงกังหรือเปล่า ใครวะ โอ้ลืมไปเกมนี้มัน cover ไม่ได้ เข้าไปก่อน
ได้รับกุญแจ
สวย ตรงไหนอีก คมแฝก สวยครับ โอเคเรียบร้อยไปนิดนึงแล้ว ค่อยๆค่อยๆเดินอ้อมไปดีกว่า ดูทรงว่าน่าจะไปยากเดี๋ยวต้องเลี้ยวไปหาอะไรกินก่อนกินหมูปิ้งก่อนนี่ใช่หมูปิ้งไหม น่าใช่หมูปิ้งนะ ปีโป้ปีโป้ ค่อยๆเดินมา โอ้โหเพียบเลยอ่ะเราจะผ่านไปยังไงวะ ตรงนี้โคตรยากเลยอ่ะ เราจะผ่านไปยังไงวะ เราต้องดักมันใช่ไหม ผมจะดักมันละ แล้วก็ตรงนี้จะดักมัน อรุณเบิกฟ้า4ตัว
แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ยตุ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 ย เข้ามาเลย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 ผมรู้ละ ไม่หามีเข้ามา <laughs> อะไรวะ ที่สารหก กระสุน โอเค ไอ้คมแฝกมันมา อย่าคมแฝกอย่า คมแฝกอย่า อย่านะอย่านะโอเคโอเคโอเคสวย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 ไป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 
กระสุน
กระสุน มันมาอีกแล้วมากันเพียบ ระเบิดกันไประเบิดกันไปสวยครับสวยครับสวยครับ เฮ้ยไม่มีแค่นี้เหรอมีอีกเหรอ โอ้โหมากันเพียบ โอเค น่ากลัวมาก ค่ายนรกเทียน เขียนฟู
ล็อก
ล็อก มันมีทางวงกตอยู่ที่เรายังไม่ได้เข้าไปนี่ไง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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง แหมแอบเรียนนะจ๊ะเธอ คมแฝก สองตัวเลยเหรอไปก่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรเราไปก่อนเรา save ไปก่อนนะครับ save ไว้นะครับ
แม้ความรักเรา
<laughs>
ได้
ใครร้องเพลง
เนิ่นนาน
โอเค นี่เราเข้ามาในค่ายทหารนี่หว่า ใช่ไหม
ความรัก
โอ้ย เยี่ยมเลย โอ้ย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 เพียบเลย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  ทหารก็อยู่นู่น โอ้โหทหารอยู่นู่น โอ้โหอย่างยากเลยนี่ โอเคสวยกระสุน
Heavy Machine Gun
Heavy Machine Gun มันจะมี
กระสุน
กระสุน
ล็อก
ล็อก
แม้ความรักเรา
หาก่อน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  ต้องขึ้นไปฝั่งนี้แน่เลย ฟ้าอยู่นี่แน่ๆ โอ้ยโอ้โหเพียบเลย บ้านะ เอาอย่างนี้ก็เสร็จสิสวยสิ ติดบั๊กอย่างนี้ก็เสร็จสวยสิ เรียบร้อย
กระสุน
ชายดับไปเลย
กระสุน
เจอแล้วห้องเขียว save ก่อนไม่รู้เจออะไร save 5 I think เจอแล้ว
ได้รับกุญแจ
ได้รับกุญแจ ไม่มีอะไรใช่ไหม มีประตู2อันเหรอ ทำไมวะ ไม่มีประตู2อันนะ What มันมีประตู2อันประตูป่ากับประตูนี้ กับดักปะเนี่ย นี่ไงเจออะไรก็ไม่รู้ครับ
หนังสือสวดมนต์
หนังสือสวดมนต์
น้ำมนต์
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 เฮ้ยอาวุธใหม่ว่ะอาวุธก๊อตปะเนี่ย <laughs> อาวุธเทพ หนังสือสวดมนต์แล้วก็มีน้ำมนต์ครับอันนี้เป็นหิมพานต์ใช้ skill พิเศษนะครับ ปล่อยพลังได้ เอ้ยเจ๋งอ่ะมันมีจรวดด้วยนี่หว่า
จรวด
จรวดยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวผมลองไปบวกดิ ผมลองไปบวกดิ อ๋อเป็นไรเป็นไรเมาส์เป็นไร เมาส์งงๆนะครับ ไป ชูชูชูไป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 ชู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 เจอพลังเทพเข้าไป <laughs> โอเค น้ำมนต์ เออ ตาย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  โอเค โอ้โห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 แดกสลายไปเลย โอ้พลังโหดจริง พลังพี่แกโหดจริง โอ้โห <laughs> มา เอาวะ มาดิวะ มาเออเข้ามาเข้ามา RPG RPG ไอ้ชายหายไปไอ้ชาย แตก กูบอกเลยว่าแตกหมด
จรวด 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 กระสุน
กระสุน เดี๋ยว
นะโมนะมังสังฆังกินหัง
โอเคสวย ตายจ้าตายจ้าตายจ้า
นะโมนะมังสังฆังกินหัง
โอ้ยไม่โดนเหรอ โอ้เราแพ้ทางว่ะ แพ้ทางมันว่ะ แย่แล้ว แพ้ทางว่ะ โอเคโอเค โอเคสวย มีไหม มีเยอะเลย เดี๋ยวได้เจอฝ่ามืออรหันต์ เอ้ยเพียบเลยโอ้โหมันมาดักเรานะครับ มาเลย หมดยังหมดยังหมดยังโอ้ยเพียบเลยเอ้ยโอ้โห
กระสุน
เพิ่มเลยก่อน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 ประมาทไม่ได้เลยเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาโอ้ประมาทไม่ได้เลยเนี่ยเกมนี้ <laughs> ประมาททุกฝีก้าวไม่ได้นะครับโอ้โหตรงนี้ตายกันเป็นบือ มาอีกใครมาอีกมอไซค์ มาหมดยัง มาอีก
แกไม่รอดแน่
เจอสีหน้าแล้วอ่ะ สีหน้ามาจริงว่ะ เฮ้ยเจอสีหน้าจริงของจริง
นะโมนะมัง
ฆ่าผมตาย โอ้จ้ะ
นะโมนะมังสังฆังกิหัง
สังคำกิงหัง เจอสีหน้าจริงๆครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โหตรงนี้กระต่ายเป็นสากกระเบือเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไป save ก่อนนี่เราเจอนี่เราสู้กองทัพมาเลยเนี่ยเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรา save ก่อน reload reload โอเค reload มีอะไรใส่ไปก่อนครับตอนนี้
จรวดกระสุนน้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์
กระสุน
กระสุน
จรวด
จรวด โอเคเดี๋ยว save ตรงนี้ก่อน ไป <laughs> สีหน้าของแท้ มา อยู่ไหนสีหน้าโอ้โหมีห้องชาร์จด้วยนะห้องชาร์จพลังก่อนที่จะไปสู้นะครับผมเอ้ยเกี่ยวว่ะ อ้าว <laughs> What the hell เฮ้ย อะไรวะ อีหยังวะ เปิดมาโบกเลยเหรอ เราใจเขาจุ้งกลัวเฮ้ย สีหน้ามันหมัดเดียวจอดว่ะ เอาเรื่องว่ะ ให้ผมต้องดักว่ะ มาเด เฮ้ยโห แล้วจะฆ่ามันยังไงอ่ะ โอ้สีหน้ามันหมัดเดียวจอดว่ะ มันโคตรโกงเลยโคตรโกง
จรวด จรวด
เออจะฆ่ามันยังไงสีหน้า อีหยังวะ โอเค ต้องมีวิธีครับ เราก็เดินไปก่อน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  สวย สวย สวยมันปล่อยหน้าสีหน้ามา <laughs> มาดิวะ มาดิวะกูเป็นเบจิต้าเลยวะ
นะโมนะโม ลาก่อนจอห์นสีน่า
แล้วก่อนจอนสีหน้านะ
ได้รับกุญแจ
คุณได้รับกุญแจโอ้โหนี่ห้องมา <laughs> ห้องจอสีหน้าจริงๆ โอเค จบใช่ไหม ยังไม่จบ ขอบคุณที่เล่นนะครับสวัสดีจบแล้วเอ้ยขอบคุณมากเลยสุดยอดเลยนะครับสำหรับเกม Last Winter ถึงมันจะดูยากไปหน่อยแต่พอเราได้เจ้าวิชาของหิมพานต์มานี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดานะ เอ้ยสนุกอ่ะนะแบบ อ่ะประมาณนี้สำหรับเกมของ Last Winter เกมใหม่ล่าสุดนะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นฟรีได้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างแหวกแนวเลยทีเดียวรอบนี้เป็น first person ด้วยแล้วก็ค่อนข้าง smooth ด้วยนะครับผมว่าตัวเกมนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะมันเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเกม Last Winter นะไงก็แต่น่าจะไม่มีสรุปเนื้อเรื่องนะครับน่าจะเป็นการที่หิมพานต์เข้าไปต่อสู้กับจอห์นสีหน้าอย่างเดียวแต่ก็ยังไม่มีเนื้อเรื่องอะไรที่แบบว่าให้เรามาเล่ากันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ